เรือนจำแห่งหนึ่ง ก็มีการ จัด คอร์ส สมาธิภาวนาให้กับ ผู้ต้องขัง การทำสมาธิภาวนาก็ ก็ให้เวลาไม่นานนะก็แค่ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครั้งละหนึ่งชั่วโมง ก็มี ผู้ต้องขังหลายคนก็สนใจ ก็เลยเกิดกลุ่มภาวนาขึ้น คนสอนนี่ก็เป็นอนุศาสนาจารย์ ก็เน้นเรื่องการเจริญสติ ให้มาเห็นความคิดและ อารมณ์ที่เกิดขึ้น รับรู้ ความเป็นไปที่เกิดขึ้นกับกายและใจ ก็มี นักโทษคนหนึ่งเนี่ย พอ เลิกภาวนาเสร็จเนี่ย แกก็มาพูดกับอนุศาสนาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์สอนสมาธิว่าเนี่ย ผมไม่เคยมีความโกรธเลยนะ จู่ๆแกก็พูดประโยคนี้ขึ้นมา ตัวนักโทษคนนี้นี่ก็อายุประมาณห้าสิบนะ ก่อนที่จะ ติดคุกนี่ก็เป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหาร นะองค์กรธุรกิจ ก็เป็นคนที่ ฉลาดมีความรู้ แล้วก็ดูสุภาพเรียบร้อย เป็นที่เคารพ ของลูกน้องนะ แต่ว่าจู่ๆวันหนึ่งเนี่ย เกิดทะเลาะกับ ภรรยาก็ ถึงขั้น ตบตีเลยนะ โกรธมากนะตบตี ภรรยาก็ร้อง หนี ผู้ชายคนนี้ก็ ไล่ทำร้าย เรียกว่า ความโกรธนี่มัน ทะลักทลายเข้ามา แต่ตอนหลังก็รู้ตัวนะ ก็ไป ที่สถานีตำรวจแล้วก็ ยอมมอบตัวสารภาพนะว่าทำร้ายภรรยา บอกเนี่ย ทำร้ายเขาเกือบตายเลยเนี่ย แล้วแกก็สงสัยว่าฉันทำไปได้ยังไงเนี่ย ฉันทำไปได้ยังไงเนี่ยอันนี้เป็น คำถามนะที่ เขาสงสัยมาตลอด แต่แม้ เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะแกก็ยังยืนยันนะว่า ผมไม่เคยมีความโกรธเลย แบบนี้ก็มีนะ ทำร้ายภรรยานี่เกือบตายเนี่ย จนติดคุกเนี่ย ก็ยัง กล้าที่จะพูดเต็มปากเต็มคำว่าเนี่ยผมไม่เคยมีความโกรธเลยนะ พูดกับ อาจารย์ที่สอนกรรมฐาน อาจารย์แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ไม่ได้ ไม่ได้คาดคั้นว่าเนี่ย ไม่โกรธได้ยังไงเนี่ยคุณทำร้ายเมียเกือบตายเนี่ย อาจารย์ก็ไม่ทำอย่างนั้นนะ ไม่ ต่อล้อต่อเถียงด้วย แต่ก็แนะนำว่าให้คุณลองสังเกตดูใจของคุณนะ ลองสังเกตว่ามีความโกรธหรือเปล่า นักโทษคนนั้นก็ฟังไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ เพราะคิดมาตลอดเลยนะว่าเนี่ย ฉันไม่มีความโกรธหรอก นี่ขนาดติดคุกเพราะทำร้ายภรรยานะก็ยัง เชื่อ เต็มที่เลยนะว่า ฉันไม่เคยมีความโกรธ แต่ว่าหลังจากผ่านไปสองสามอาทิตย์นะ แกก็ยอมรับนะกับอาจารย์นะว่าเนี่ย ผมมีความโกรธ แต่แทนที่จะเสียใจแกกลับรู้สึกดีใจนะผมเห็นความโกรธเป็นครั้งแรก พูดกับอาจารย์ผมเห็นความโกรธแล้วผมเห็นความโกรธเป็นครั้งแรกเลย ดีใจนะที่เห็นความโกรธ ดีใจเพราะอะไรเพราะว่า ได้ค้นพบตัวเอง ค้นพบสิ่งที่ตัวเองปฏิเสธมาตลอด ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ย การค้นพบว่าตัวเองเนี่ยมีความโกรธนี่มัน เป็นข่าวร้ายนะ เพราะเคยเชื่อว่าเนี่ยไม่มีความโกรธมาก่อน ก็รู้สึกว่าฉันเป็นคนดี แต่พอเห็นความโกรธเนี่ยบางคนนี่รู้สึกแย่เลยนะ เหมือนกับที่หลายคนเนี่ยพอ มาปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วเห็นว่าตัวเองเป็นคน ขี้ช้าบ้างละหรือว่าเป็นคนที่ มีความโกรธแค้น หรือว่ามีความเห็นแก่ตัว หลายคนรู้สึกแย่เลยนะว่าทำไมฉัน มีนิสัยเลวร้ายแบบนี้ เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดีเป็นเหมือนนักบุญเลยหรือเป็นแม่พระ แต่ว่าพอมา ทำกรรมฐานแล้วก็เห็นอารมณ์ร้ายๆของตัวนี้ มันรู้สึกแย่เลย เหมือนกับว่า ไอ้ตัวอัตตาเนี่ยมันถูก เอ่อ เล่นงาน แต่ว่า สำหรับนักโทษคนนี้ กลับดีใจนะ ดีใจที่เห็นความโกรธของตัวเอง เพราะนั่นคือการค้นพบตัวเองที่ไม่เคย พบมาก่อน ถึงแม้ว่าจะเป็นการค้นพบ ตัวเองหรือได้เห็นสิ่งที่ตัวเองปฏิเสธ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเพราะว่า ไอ้การที่จะเห็นอารมณ์เนี่ย ที่เกิดขึ้นในใจตัวเองมันไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ง่ายนะ โดยเฉพาะคนที่ติดดี ฉันเป็นคนดีฉันเป็นคน ที่สุภาพเรียบร้อย พอมีความโกรธเกิดขึ้นนี่ มันยอมรับไม่ได้ ซึ่งนี่คงเป็นสิ่งที่เขาเป็นมาตลอด การที่เขาไม่ยอมรับว่าตัวเองนี่มีความโกรธและพยายามกดข่มความโกรธเอาไว้ วันดีคืนดีมันก็ ระเบิดออกมานะถึงขั้น ทำร้ายภรรยา ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่แย่มากนะ ไปทำร้ายเขาเนี่ยด้วยกำลัง จนกระทั่งเขาเกือบตายเลย ในความโกรธเนี่ย ถ้าหากว่า ไม่เห็นมันนะ หรือว่าไม่ยอมรับเนี่ย เพราะพยายามกดข่มมันเอาไว้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะมีชัยชนะเหนือมันนะ ที่จริงเนี่ยมันความโกรธมันฉลาดมันก็รู้จัก หลบรู้จักซุกซ่อน เวลาเรา กดข่มมันมันก็หลบ นะ แล้วมันก็รอ เวลาเราเผลอ ธรรมชาติของอารมณ์ อกุศลก็เป็นแบบนี้นะ มัน มันมีความฉลาด มันมี มันมีอาการคล้ายๆพวกนักรบ จรยุทธ์นะ พวกนักรบจรยุทธ์เนี่ยที่ สู้รบในป่าเนี่ยกับรัฐบาลเนี่ย ก็จะมีคำขวัญนะ มึงมาข้ามุด มึงหยุดข้าแย่ มึงแย่ข้าตีมึงหนีข้าตาม ฉลาดมากเลย อารมณ์อกุศลเช่นความโกรธก็เป็นอย่างนี้แหละ พอมึงมาข้าก็มุดนะ มึงมาหมายความว่าพอเรา พยายามไปกดข่มมันมันก็หลบ แต่พอเราเผลอ มึงหยุดข้าแย่ พอเราเพลียเพียงพล้ำมึงแย่ข้าตีเลย มึงหนีข้าตามนะ เนี่ยมันเป็น กลโบายเหมือนกันนะของ ความโกรธเนี่ย แล้วมันก็พรางตัวนะว่า ทำให้เราหลงเชื่อว่า ฉันไม่มีความโกรธหรอก นะอันนี้เป็นอุบายของความโกรธที่ทำให้เราประมาททำให้เรา เผลอ มันไม่มี วิธีที่จะ ล่อหลอกเราได้ดีกว่าการที่ ทำให้เราหลงเชื่อว่า มันไม่มีอยู่ในใจของเราไอ้ตัวความโกรธหรือ รวมไปถึงกิเลสด้วย อันนี้เป็นอุบายที่ทำให้ เผลอทำให้ประมาทได้ง่าย และพอถึงเวลาที่มัน จะบุกนะ จะพรั่งพรูออกมานี่มันก็เล่น เล่นงานจนกระทั่ง นะ หมดเนื้อหมดตัวไปเลยอย่างผู้ชายคนนี้เนี่ยทำร้ายภรรยา จนปางตายเนี่ย ตอนนั้นมันโกรธมันโกรธมากจนกระทั่ง ลืมตัวไปหมดเลย ตกอยู่ในอำนาจของมันอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด กว่าจะรู้ตัวก็ติดคุกไปซะแล้ว แม้กันนั้นก็ยัง ปากแข็งนะว่าเนี่ยผมไม่มีความโกรธหรอก แต่ก็ดีนะเพราะว่าพอเขา ได้เจริญสติได้ทำสมาธิภาวนาเนี่ย มันก็ทำให้เห็น ความโกรธเกิดขึ้นในใจ แล้วเขาก็ เรียกว่ากล้าพอที่จะยอมรับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยความซื่อตรงนะ การภาวนาเนี่ย นอกจากใช้ความขยันหมั่นเพียร มันต้องมี ความซื่อตรงด้วย ซื่อตรงคือยอมรับตัวเอง ยอมรับว่ามันมีกิเลสมันมี ด้านลบด้านมืด นะ อยู่ในใจของเรา นักภาวนาหลายคนนักปฏิบัติหลายคนเนี่ยไม่มีความซื่อตรง ไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีกิเลสมี ความเห็นแก่ตัว นะ มีความโลภมีความอิจฉา ก็เลยยังหลงคิดว่าฉันเป็นคนดีหรือว่าประเสริฐ เท่านั้นไม่พอยังคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นด้วย แต่คนที่เขา ซื่อตรงต่อตัวเองเนี่ย และกล้ายอมรับว่ามีความ ความไม่ดีนะ ในใจเนี่ย ก็จะยิ่งกลายเป็นคนถ่อมตัวนะ ถ่อมตัวเอ้ยฉันก็ไม่ได้วิเศษไปกว่าคนอื่นเท่าไหร่ คนเราจะดูว่ามีความปฏิบัติมีการปฏิบัติก้าวหน้าหรือไม่นี่ก็ดูตรงนี้ด้วย ว่า ปฏิบัติแล้วเนี่ยถ่อมตัวมากขึ้นหรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้วิเศษไปกับคนอื่น หรือปฏิบัติแล้วเนี่ยยิ่งยกตนข่มท่านฉันนี่เหนือกว่าคนอื่น ฉันนี่ประเสริฐคนอื่น ถ้าคิดแบบนี้มันก็แสดงว่ายัง ยังไม่มีความซื่อตรงต่อตัวเองเพียงพอหรือว่าไม่มีความกล้า แต่ผู้ชายคนนี้นี่นะเออแก พอเห็นความโกรธนี่แทนที่จะเสียใจนะว่าโอ้ย ทำไมฉันมี นิสัยแบบนี้กลับดีใจนะ เพราะว่ามันได้เป็นมันคือการค้นพบตัวเองที่สำคัญเลย และตอนหลังเขาก็พูดนะว่าเนี่ยถึงแม้ว่าเขาสูญเสียทุกอย่างนะ สูญเสียทุกอย่างเลย เพราะว่าการติดคุกทำให้สูญเสียหมดเลยนะ สูญเสียสถานะสูญเสียเสรีภาพ สูญเสียชื่อเสียง หรืออาจจะสูญเสียครอบครัว แต่ว่าสิ่งที่เขาได้มาเนี่ย คือการได้รู้จักตัวเอง และทำให้เขา มีความสุขมากนะถือว่ามันเป็นสิ่งคุ้มค่ามากนะ ในการภาวนาเนี่ย ที่สำคัญคือมันไม่ใช่ความสงบนะ สิ่งสำคัญเนี่ยที่มัน ยิ่งกว่าความสงบนะที่มีค่ายิ่งกว่าความสงบก็คือการที่เราได้เห็น นะ อารมณ์ เห็น ความคิด ที่มันผุดขึ้นมา และตรงนี้แหละนะมัน จะทำให้ เราสามารถที่จะ เป็นอิสระจากความคิดและอารมณ์ แทนที่จะ ตกเป็นทาสของมัน ถูกความคิด ดึงไปหลอกล่อ หรือว่าถูกอารมณ์ครอบงำบงการจิตใจเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เป็นอิสระจากมันหรือเป็นนายเหนือมันได้ ความคิดเนี่ยมัน หากว่า เราไม่รู้ทันมันนะ มันก็เป็นนายเหนือเรา แต่ถ้าเรารู้ทันนะ เราก็เป็นนายมัน ความคิดเนี่ยมันเป็น บ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลวนะ คนไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่นะ ความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว มันเป็นบ่าวที่ดีถ้าเรารู้จักใช้มัน ใช้มันแก้ปัญหา ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องชีวิตปัญหาเรื่องทำมาหากิน หรือแม้กระทั่งปัญหาในทางธรรม ความคิดเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเรารู้จักใช้มันเนี่ยมันมีประโยชน์ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นนายเรานี่เราแย่เลย มันก็เหมือนกับเงินนะนะเงินเป็นบ่าวที่ดีแต่เป็นนายที่เลว คนที่ รู้จักใช้เงินเนี่ยเขาก็สามารถ สร้างความสุขและประโยชน์สุขให้กับตนเองและกับส่วนรวมได้ แต่ถ้าหากว่า ปล่อยให้มันเป็นนายเรานี่โอ้มันพาเราเข้ารกเข้าพงเลย มันทำให้ชีวิตเราตกต่ำย่ำแย่ ต้องผิดศีลผิดธรรมคอร์รัปชัน หรือบางทีก็ทำร้าย คนที่เรารัก บางคนที่ก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่ เพื่อจะได้ฮุบเอาสมบัติ หรือบางทีก็ฆ่าพี่น้องเพื่อจะได้ฮุบเอามรดก จากพ่อแม่ ว่ามันเสียหายมากมายเลยนะ ที่เป็นข่าวมากมายเพราะคนเราเนี่ย ยอมตกเป็นทาสของเงิน แต่ถ้ารู้จักใช้เงินนะ เงินก็กลายเป็นบ่าวที่ดี เหมือนกับหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านบอกนี่ กูใช้เงินเนี่ยแบบไม่มีความเมตตาเลย ใช้คนนี่กูยังมีเมตตาให้หยุดเสาร์อาทิตย์บ้างนะแต่ใช้เงินกูไม่มีเมตตาเลย เสาร์อาทิตย์กูก็ใช้ คือแจกนะแจกให้คนที่เขา เดือดร้อน ไม่มีวันหยุดเลยกูใช้เงินเนี่ย เพราะว่ากูเป็นนายมันนะ กูไม่ได้เป็นข้าทาสของมัน กูเลยใช้มันอย่างไม่มีเมตตา ไอ้ความคิดก็เหมือนกันนะอารมณ์ก็เหมือนกัน มันเป็น หรือว่าความคิดเนี่ยเป็นบ่าวที่ดีเป็นนายที่เลว ถ้าเราไปมันเป็นนายเมื่อไหร่นี่เรากินไม่ได้นอนไม่หลับ นะเราต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คน เพราะว่าเขาคิดไม่เหมือนเรา เขาคิดต่างจากเรา หรือคิดต่างจากสิ่งที่อยู่ในหัวของเรา บางทีก็ฆ่ากันนะเพราะ ความคิดที่ต่างกันฆ่าเพื่อปกป้องความคิดที่อยู่ในหัวของเรา นะ ฆ่าคนอื่นเพราะเขาคิดต่างจาก สิ่งที่อยู่ในหัวของเราเนี่ยนี่เกิดขึ้นไปทั่ว นะ ฆ่ากันในนามของอุดมการณ์ทางการเมืองฆ่ากันในนามของอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจ หรือเพื่อปกป้องศาสนา ตามความเชื่อของตัว หรือฆ่าคนเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องตามความคิดของตัว อย่างที่เรียกว่าทำชั่วเพื่อพิทักษ์ความถูกต้องเนี่ย อันนี้ก็ทำไปเพราะความคิด แต่ถ้าเรารู้ทันความคิดนะโอ้มันจะ มันจะหลอกให้เราทำชั่วเนี่ยได้ยาก อารมณ์ก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไม่รู้ทันอารมณ์เนี่ยเราก็จะ ตกเป็น ทาสของมันปล่อยให้มันบงการ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความเศร้า เวลาเศร้านี่มันก็จะ ไอ้ความเศร้ามันก็จะหลอกให้เราเศร้าไปเรื่อยๆมันจะสรรหาเหตุผลมากมายว่าเราควรเศร้า เพราะถ้าเราไม่เศร้าแสดงว่าเราไม่รักเขา ถ้าเรารักเขาเราต้องเศร้าต้องเศร้าไปเรื่อยๆนะ ถ้าหายเศร้าเมื่อไหร่แสดงว่าไม่รักเขา ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นพ่อแม่หรือลูก มันก็หลอกให้เราจมอยู่ในความเศร้าดำดิ่งอยู่ในความเศร้าจนกระทั่ง กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลย หรือความโกรธก็เหมือนกันมันก็จะหลอกมันจะล่อสรรหาเหตุผลให้เราโกรธ นะ เพื่อความถูกต้องเพื่อ เพื่อจะได้สั่งสอนมัน ไม่ให้มันทำ สิ่งที่ ไม่ถูกต้องต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่โกรธอย่างเดียวต้องจัดการด้วย ความห่วงความใยก็เหมือนกันนะ ถ้าห่วงใยลูกนี่ต้อง ต้องคิดถึงลูกตลอดเวลาจนนอนไม่หลับ มีครูคนหนึ่งนะ แกก็มาปฏิบัติกับหลวงพ่อคำเขียน ตอนหลังเนี่ยก็ ก็รู้นะรู้วิธีการละการวาง ก็ทำให้เวลานอนเนี่ยก็นอนหลับได้ง่าย ส่วนภรรยาเนี่ยนะ นอนไม่ค่อยหลับ เพราะห่วงลูก ลูกไปเรียนที่กรุงเทพ ตัวนอนไม่หลับไม่พอนะยังไม่พอใจสามีด้วย ว่าทำไมสามีเนี่ย ไม่ห่วงลูกยังไง นะ ทำไม นอนหลับได้ดีเหลือเกิน ถ้าห่วงลูกก็ต้องนะต้องคิดถึงลูกสินะ ทำไม ไม่ห่วงลูกหรือไงเนี่ย สามีก็บอกว่าก็จะห่วงไปทำไมนะเพราะตอนนี้เป็นเวลานอน เราห่วงเขา มันก็ช่วยเราเขาไม่ได้ และที่จริงเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ มีปัญหาที่ให้ให้ที่น่าห่วงก็ได้ แต่ความห่วงเนี่ยนะมันคลองใจตัวผู้เป็นแม่เนี่ย มันก็เลยพยายาม นะ ยั่วพยายามหลอกให้ คิดถึงลูกไปเรื่อยๆแม้ถึงแม้เป็นเวลานอนก็ ก็ไม่ควรจะนอนต้องคิดถึงลูกห่วงลูก เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยวางไม่ห่วงลูกเมื่อไหร่นะ ไอ้ความห่วงก็จะสูญสลายหายไปซึ่งมันทนไม่ได้ มันต้องการอยู่ครองใจเราไปนานๆก็ต้องเลยก็เลยต้องหาเหตุผล หาข้ออ้างให้เราเนี่ย นะ ถ้าไม่ห่วงลูกแสดงว่าไม่รักลูก จะนอนแล้วเนี่ยก็ยังนอนไม่ได้ต้องคิดถึงลูกต่อไป เพื่อแสดงว่าเราเนี่ยยังรักลูกอยู่ แต่คนที่เป็นพ่อเนี่ยแม้เขาก็รักลูกเหมือนกันนะแต่เขาก็รู้ว่า มันไม่ใช่เวลาที่จะมาห่วง นะ มันเป็นเวลานอนก็รู้จักพักรู้จักหลับ เนี่ยคนเราถ้าไม่รู้ทันความคิดนะไม่รู้ทันอารมณ์เนี่ยก็ มันก็สามารถจะสร้างทุกข์ให้กับตัวเองได้ และสิ่งที่ ต้องการคือความสงบเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย การภาวนาเนี่ยคน ส่วนใหญ่ก็ปรารถนาแต่ความสงบสงบที่เขาเข้าใจคือไม่คิดอะไร นะ แล้วก็ไปห้ามความคิดหรือไปกดข่มอารมณ์ด้วย มันมีความคิดก็กดมันเอาไว้มันมีอารมณ์เกิดขึ้นก็กดมันเอาไว้ ก็คิดว่าเนี่ยจะทำให้ ตัวเองสงบ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีกว่าคือการเห็นนะ เห็นความคิดและอารมณ์ ซึ่งจะเห็นหรือ รู้ทันมันได้เนี่ยก็ต้องยอมให้มันเกิดขึ้น อนุญาตให้มันเกิดขึ้นไม่กดข่มมัน ใหม่ๆก็ไม่เห็นนะ ใหม่ๆเนี่ยพอมันเกิดขึ้นทีไรก็ มันก็คลองใจเราทันทีเรียกว่าเข้าไปเป็น แต่ต่อไปเนี่ยเราฝึกการเห็นบ่อยๆฝึกเห็นบ่อยๆมันก็จะเห็นได้เร็วขึ้น แล้วมันก็จะเข้าไปเป็นน้อยลง พอเห็นเมื่อไหร่นะอ่ามันก็ จะคลองใจเราไม่ได้ แล้วเนี่ยคือการค้นพบที่สำคัญเลย เพราะมันหมายถึงการที่เราสามารถจะ เป็นอิสระจากความคิดและอารมณ์ได้ เอาเย็นนี้พูดเท่านี้นะกราบพระเรือนจำแห่งหนึ่ง